Oh hello darling โอเคแล้วครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft หลังจากที่ไม่ได้เล่นมานานนะ เราก็จะกลับมาเล่นอีกครั้งพร้อมกับแมปเอาชีวิตรอดแมปใหม่ <laughs> ยังไม่ได้แอบเล่นอะไรนะ เราไปลุยกันดีกว่า แต่ว่าทำไมมันโหลดช้าจังเลยเนี่ย โหลดช้าเกินไปนะ เอ่อ งั้นเราต้องข้ามแล้ว ทำไมเข้าช้าจังเลยอ่ะทุกคน รอมาเป็นชาติแล้วยังเข้าไม่ได้ เออ กูจะเข้าได้เนาะ โอเค ทุกคนอาจจะสังเกตเห็นว่าทำไม skin ผมเปลี่ยนไป skin นั้นมันหายไปไหน ก็คือไอ้สตอนนั้นน่ะ ผมลบเกม Minecraft ไปแล้ว ตอนนี้ก็ อยู่ๆก็คิดว่าอยากจะอยากเล่นสักหน่อยก็เลยเออมา โหลดมาเล่นอีกครั้งนะ เอ้ย ไม่นะ อ้าวฉันจะวางไม้เพื่อ ห้ามถือไหม มีพลังงานอะไรบางอย่าง
ปัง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 
โอ้ย ทำไมมันขึ้นลำบาก โอเค มึนเอง ผมอาจจะเปิดเสียงต่ำ ผมอาจจะเปิดเสียงต่ำหน่อยนะ เพราะว่าแบบ เดี๋ยวนี้เขาชอบแบบเล่นๆไปมีเสียงอะไรหลอนๆก็ไม่รู้ผมโคตรกลัวเลย ก็เลยปิดเสียงแม่ง
จัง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 
โอ้ที่นี่เป็นทะเลกว้างด้วยนะ เออ
อามาปูปูปู
กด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  สักหน่อย อาจจะได้ยินเสียงรบกวนหน่อยนะ เพราะว่าเปิดพัดลมนะ แล้วก็อาจจะได้ยินเสียงเพลงอันแสนไพเราะเพราะว่าน้องผมอยู่นั่งอยู่ใกล้ๆนะ
ฉันต้องเคลียร์
จะว่าไปมีไมค์ขนาดนี้แล้ว
เอ
ทำไมเราไม่ไปคราฟอะไร
อ พี่จีมมันติดผม
ใส่เองแล้วถอดเองไม่ได้เนาะ
ไอ้ ติด
เราคิดว่าเราจะข้ามไปขวานหินเลยไหม
ผม แกะให้นะ
เราก็ต้องค้า
แกะให้นะ
โอเคโอเค
แกะ ไม่
มายุ่งอีกก็ แป๊บหนึ่งนะทุกคน มัดอะไรอย่างนี้เนี่ย เราจะแกะทำไมแกะไม่ได้มัดอะไรขนาดนั้นโอ้ โอเค มาต่อกันเถอะ โอเคเราก็จะ ไปนี่ไงหินพอดีเลย ก็ไปเผื่อๆด้วย ตอนนี้ยังไม่ต้องรีบว่าแต่ตอนกลางคืนนะเรายังไม่เจอแกะสักตัวเลย เพราะฉะนั้นเราต้อง ไม่ต้องอย่าเพิ่งรีบหรอกตอนนี้ยังไม่ตอนกลางคืนไง โอเค ทุกคนได้ยินเสียงผมไหม น่าจะได้ยิน
ไม่ได้ยินหรอกก็ได้ยินทำไม
โอ้ครับขวานเกือบ โอเค ตัดไม้ได้อย่างรวดเร็ว ทันใจวัยรุ่น ต้นใหญ่ขี้เกียจตัด อืม สักหน่อย นี่เราเป็นคนดี อยากเห็น skin ผมไหม <laughs> skin โคตรเอ๋อเลย จะถอดทำไมล่ะ อย่าร้องนะ เสียงเปลี่ยนไหมทุกคน ไม่แน่ใจ เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ ไก่ ไก่บ้าเอ้ย ตอนนี้ยังตัดไม่เสร็จเลย ทำไมเรามาเกิดเกาะเล็กๆล่ะเนี่ย โคตรโชคร้ายเลย เอ๊ะ มันเล็กจริงไหมเนี่ย น่าจะไม่เล็กนะ แค่เป็นพื้นที่ริมทะเลเท่านั้นเอง เฮ้ ว่ามันแปลกๆนะ โอ้โห เกาะบี โอ้โห มันก็ได้อยู่มั้ง เอ่อ ไม่เจอแกะเลยครับทุกคน เจอแต่ไก่ไก่ไก่ ถ้าอย่างนั้นเราคิดว่า ทางที่ดีอะถ้าหากเราไม่เจอแกะใช่ไหมเราก็ควรสร้างบ้าน นั่นแหละ ฉะนั้น เรามาอย่างนี้สักหน่อย อย่างน้อยก็ได้ไม้อะ ให้มันค้างอยู่ด้านบนนี้แหละไม้ที่เหลือที่ตัดไม่หมดอะ เริ่มตัดไม่ถึง เออ ชี จะว่าไปทำไมมันเริ่มมืดแล้วอ่ะ ไม่ เออเออเออเรา ทำอะไรกัน ประตูมา โอ้โห เขาแถมสามอันเลยครับ เอามา เราจะสร้างบ้านขนาดย่อมๆก่อน เอายังไงดียังไงดี นี่ไงเขา
ขอวินนะน้อง
อืม
ขอบคุณนะที่ให้หมีน้อง
แต่ว่ามันมืด monster ก็น่าจะเกิดนะ เออแล้วทำไงดี เดี๋ยวตัวครับมาก่อนเออตัวครับตัวครับ จะต้องอยู่คืนนี้ ใช่ ครับเตาเผาแล้วก็เอาไม้เผาไง ใช่ใช่ใช่ มันต้องแค่เกิน เออเตาเผาเตาเผา นี่เตาเผา วางตรงนี้แหละ โอเค เออประตูเหลือเอาไปเผาแม่งเลย เนยก็เอามานิดนึงแล้วกัน อ่า ไม่ต้องเยอะมากหรอก แค่นี้พอ ต่อไปก็รอ นี่ไงแสงสว่างสำรองของเรา <laughs> เป็นไรวะ แปรรูปก่อน แปรรูปนิดหน่อย แปรรูปมาซะเยอะเลย มันน่าอยู่ขึ้น โดนเผาทีเดียว <laughs> มีเหลือซาก โอเค น่าจะได้แล้วนะ ปิ้ง โอเค ปิ้ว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  หืม เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนว่ามันขึ้นสุดคาบเตียง แล้วตาฝาดไปเองเลย โอ้โห มืด โอเค เรามาขุดถ้ำกันดีกว่า ขุดเหมืองสิ ไม่ใช่ขุดถ้ำ โอ้ไม่นะไม่เหลือ โอเค ขอหินนิดนึง เพราะว่าเราไม่เหลือหินอีกต่อไปแล้ว หินมาไร้ค่าจริงๆ โอเค อ๋อ ลืมไม้สติ๊ก ฉันคือไม้สติ๊กผู้จะมากู้โลกนี้ อืม ครับไปให้หมด
ใส่ไม่ได้ผม ก็จะได้
อะไร
เพื่อจะไม่ได้สวยนะพี่พิม
เราเอานี้สำรองไปด้วยนะ เราควรคราฟกล่องเก็บของ เพราะว่ามันสำคัญมาก กล่องเก็บของ กล่องเก็บของ นี่คือกล่องเก็บของ
พี่ดูนี่พี่ดู
ฮะ อือฮึ
แบ๊ะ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 
นี่สำรองนะจ๊ะ โอเค เอ๊ะ แล้วเราก็ไม่มีไมค์ครับทอตที่เหลือสิ โอเคมา เอามา งั้นเราไปกันเลยดีกว่านะ มันกระตุกกระตุกนิดนึงอ่ะ โอ้โคตรกระตุกอ่ะ ขูดหินทีเนี้ยโลกจะแตก โอเค ลงมา ไปต่อ
จะมีให้ขายกันนะ
โอ้ย จริงๆอะผมอยากเจอแร่นะ เจอแบบแร่เพชรอะไรประมาณเนี้ย พูดแบบนี้โคตรเปลืองเลย อืม เพราะผมไม่อยากขุดดินนะ ขี้เกียจ โอ้ไม่นะ พีแอคไม้ของฉัน เริ่มมืด เริ่มมืดลงไป ลงไปยันอวกาศ อวกาศที่ไหนล่ะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าฉันพูดอะไรอยู่ในตอนนี้ ขุด ขุด น่าเบื่อหน่อยนะทุกคนไม่มีอะไรท้าทายเลย คนดูก็น่าจะเบื่อ ปิ้ว ปิ้ว อุ้ย พอดีเลย ฉันมี พี เอ็กซ์ ที่มัน เก่งกล้าล่าแหลงกว่านี้ จริงว่าไป เรายังไม่เจอหาอะไรเลย <sighs> ดูบางคนนะ เขาอะขุดแบบ ขุดไปเป็นเส้นทางแบบเส้นทางต่างๆ เขาเจอเพชร จริงๆผมก็ทำแบบนั้นนั่นแหละ แต่มันไม่ได้ มันคืออะไร มันเกี่ยวกับดวงหรือเปล่า หรือว่าไหมครับ กลั่นแกล้งเรากันแน่ ใช่ไหมคะ มันกลั่นแกล้งผมทุกคน บ่นไปเรื่อยไม่มีอะไรพูด โอ้นี่ไงเจอแล้ว นี่คือสิ่งที่เราตามหา มันคือเหล็กนั่นเอง แต่จริงอยากเจอเพชรนะ <laughs> แต่ถึงเจอเพชรก่อนเหล็กนะก็ไม่ได้ช่วยเลยนะ เพราะเพชรมันต้องใช้ pickaxe เหล็กขุดเท่านั้น มันเป็นรูโบอ่ะ ก็ขุดไปทางนี้เลยแล้วกัน ขุด ขุด เอ้ย โอ้ย ค้างอีกแล้วมันเป็นไรครับ โอ้ เทพเจ้าช่วยด้วย คนดูบอกว่าโทรศัพท์ฉันค้างนี่แปล น่าอายชะมัดเลยเนี่ย เวลาเล่นเราค้างเนี่ย เราจะขุดจนกว่า พีแอ็ก วิเศษของเรามันจะพังนะครับทุกคน และทองแดงอย่าไปใส่ใจมันเลย โคตรไร้ประโยชน์ แต่ก็สามารถเอาไปประดับสวยๆได้นะ นั่นแหละ แต่ผมไม่ต้องการค้างอีกแล้ว โอ้โห มันเป็นอีหยังอะไรครับฮะ โอ้ย ตบโทรศัพท์ร่วงเลย โอ้เจอเหล็ก มีคนมาวางกับดักหรือเปล่า อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เผื่อด้านล่างจะมีอะไรมา ผมยิ่งขี้ระแวงอยู่ โอเค ขึ้นมา ขึ้นมา ขุดต่อ ปิ้ว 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 มันลึกตรงนี้ ขุด ตักตัก ว่าไหมนะ ครับหนึ่งอีกครับ รออะไร โอเค ตอนนี้เราเจอเหล็กทั้งหมดสิบเอ็ดก้อน มีเหล็กอีกไหม ผมจะขุด ลงไปเรื่อยๆเพื่ออะไรก็ไม่รู้ ปิ้ว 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 โอ้ไม่นะ อืม ฉันมี พวก จะไปกลัวมันทำไม โอ้ไม่นะ อืม ไม่ต้องวางทอหรอก ขี้เกียจวาง ผมมือไม่เลียว หืม ทำไมกวดเยอะจังเลยแถวนี้ กวดเยอะมากเลย โอ้โห กวดเยอะไม่พอ ทองแดงยังเยอะอีก ผมไม่ค่อยชอบเล่นทองแดงเลย มันทำอะไรไม่ค่อยได้ นอกจากสายล่อฟ้า กับบล็อกประดับประดับประดา ประดับประยาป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 า เป็นไรของผมเนี่ย ขุดมาได้แค่นี้เอง แต่ทำไมรู้สึกว่ามันใช้เวลายาวนานมากเลยนะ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  นะนะนะ พอเถอะ โอ้ย ขุดจนเช้าเลยเหรอ โอเคเราเอาของมาเก็บก่อน เราจะยังไม่ทำ flint and steel นะ อีหยัง อืม ไม่ อะไร อะไรนะ
เจ็บจมูกแล้ว
อะไรนะ
เจ็บจมูกแล้ว
ก็อย่าไปแคะสิ นวดนวดมันนวดนวด โอเค ตอนนี้ผมหิวแล้วเหรอ โอ้โห ไม่นะ เราต้องรีบไป ตามล่าหาไก่ ตอนที่ไม่หิวทำไมเจอไก่อะ พอหิวไม่เจอเจ้าไก่ ไก่ ไก่เอ้ย ไก่ดีนะจริง อู้ไก่ แกะ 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 แต่เราทำมันเป็นกรรไกรจะคุ้มกว่านะ มันจะมีโอกาส แล้วเราก็จะสามารถมาตัดได้เรื่อยๆ ไหนไหนไหน เหล็กโอเค ครับกรรไกร กรรไกรไหทองคำ โอเค เราไปตัดขนแกะ เจ้าแกะน้อย เออ ตัด นะ อะไรวะ มันไม่คิดตัดไม่ อู้ สามอันในทีเดียว อย่างคุ้มอ่ะ อย่างคุ้ม โอเค ทีนี้ไม่ใช่ เราก็จะมีเตียงนอนสีเทา ไม่สวยเลย พื้นที่โคตรแคบ ขยาย อ้าวไม่มี พี เอ็กซ์ อี เออเออเออ
อยาก อยากออกไปในหลุม
หืมอะไรนะ
อยากให้พี่ดีออกไปจากในหลุม
ตรงนี้แหละ นี่ไม่ใช่หลุมมันคือบ้านพี่ ทำไม
อ่า อยากอยากให้พี่ดีไปเล่นน้ำ
เล่นน้ำเหรอ ตอนนี้พี่หิว ดูสิไม่มีไก่ตัวไหนเลย ตอนไม่หิวอ่ะเมื่อเช้าเห็นไหม มันมีก็ตกใจหมด ปากลาทำน้อยนี่ หืม หืม คิดว่าเป็นนักจำสแกร์ประจำปีหรือไง
โดนด่าดิละพี่ดิม
ใช่
พี่ดิมตกใจเหรอ
ใช่ ทำไมยังไม่
ตัวเขาทำให้พี่ดิมตกใจ
เราไปล่าปลาดีกว่า มีปลาไหม ไม่มีปลา โอ้โห ฮี นั้น นั้นใจเลย บุ้ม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 นี่ไงปลา ปลา โอ้ เอ๊ะ ปลา อ่าเจ้าปลามานี่อ้า อ้า เอ้าจะได้ปลา เอ้าเจ้าปลาอย่าหนี ง่า เฮ้ได้กระดูกปลา
ฉันดูปลาได้แล้วเหรอ
มันมีซอมบี้น้ำด้วย แล้วเจ้าปลาโอ้โห งั้นเอาปลาแถวๆใกล้ๆแล้วกัน ปลาโลมาอย่ามายุ่งใช้ฉันไม่ได้จะไป หาปราสาทใต้ทะเลสักหน่อย อ่ะเมื่อกี้เนื้อปลาที่ไอ้นั่นไปอ่ะอ๋อได้แล้ว แค่นี้พอไหม อีกนิดหนึ่งแล้วกัน เออโอ้โอ้ มาดีเลยนะเจ้าปลาอุ้ยมีเหล็ก เออเจ้าปลา อ้า โอ้โห ฉันยอมใจปลาเลย นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เจ้าปลามานี่มานี่เลยนะวิว โอเค ขึ้นบกกันดีกว่า อู้แกะขนงอก โอเค
พี่ไอพี่ดิมก็เข้าไปนอนเตียงของพี่ดิมสิ
มันยังไม่มืดพี่ยังไม่ง่วง ไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาข้ามพี่แอ็กซ์สักหน่อย โอ้ย ปิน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  โอ้ย ค้าง โอ้ย มันเป็นไรเนี่ย โอ้ย โคตรรำคาญเลย อีซามาดอกเอ้ย โอเค เอาไม้ออกก่อน กินปลากันยำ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 โอเค อู้ลงวัว โอเคละครับทุกคนไปหนึ่งไปหนึ่ง โอเค คลิปนี้ต้องขอไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย เปิดประตูเข้าบ้านไม่ได้ เออ ลำบากนะเนี่ย ปิด เก็บ เฮ้ย เข้าบ้าน เออ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน
นอนเลย
ทำไมต้องนอนด้วย อ้าค้างไม่นะไม่สามารถปิดคลิปได้ เกิดอะไรขึ้น โอเค ปิดคลิป